สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม The Coma 2 Vicious Sister part ที่ 6 แล้วนะคะ จาก part ที่แล้วนะคะที่เราได้เข้ามาในตลาดโทแกบีนะคะ แล้วก็ไปเจอคุณจางมีด้วยมาหาธูปวิญญาณนะคะ แต่ว่าเขายังเหลืออีก ดอกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เจอพี่สไปเดอร์แมนนะคะในเกมนี้ด้วย แล้วก็มาเจอค่ะคุณลุงโทแกบีนะคะที่ให้เราไปตามหาโสมวิญญาณนะคะ ยังขาดอีก อย่างหนึ่งแล้วก็มีพ่อค้าร้านเนื้อนะคะ ที่เหมือนจะมีประเด็นกับเราหรือเปล่า โอเค เราต้องออกไปค่ะ แต่ว่า เฮ้ยไม่ใช่กดผิดเนี่ย ทางที่จะไปร้านสมุนไพรมันโดนกั้นไว้ มันต้องผ่านไปทางร้านเคหภัณฑ์แต่ว่ามันต้องไปผ่านทางใต้ดินค่ะ ต้องไปร้านต๊อกบกกิก่อนโดยผ่านทางใต้ดิน เสร็จแล้วก็จะไปโผล่ร้านเคหภัณฑ์แล้วร้านเคหภัณฑ์เนี่ยถึงจะไปร้านสมุนไพรได้ แต่ทีนี้เราจำได้ว่ามันไม่มีประตูเปิดร้าน ประตูเปิดประตูร้านต๊อกบกกิซึ่ง มีความจำเป็นที่อาจจะต้อง เดินหาก่อนว่ากุญแจร้านอยู่ไหน ไปครับ let's go เจ้าของร้านเนื้อจะดักนะ ไม่เข้า ฉันจะไม่เข้าร้านเธอ นี่มันกันไว้ ไม่ได้ เราก็ต้องออก มี MT Supermarket เหรอ เดี๋ยวเราจะแวะไปก่อนละกัน หากุญแจเข้าทุกคน มีร้านอะไรบ้างอ่ะ แล้วก็มีเบเกอรี่ตรงนู้น ขอบคุณครับ อาจจะต้อง อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้เล็บยาวมากเลยอะ อันนี้คือเบเกอรี่ใช่ไหม อันนี้คือที่แอบ โอเค อันนี้คือเครื่องอะไร มา เอกสาร มาสิเอกสารใน part นี้ นักไสยเวทบันทึกจากสถาบันเซฮวา นักไสยเวทรับรู้ถึงการมีอยู่ของ The Coma มาตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งมนุษยชาติ โอ้โห นานเกิน กล่าวไว้ว่าหากย้อนเวลากลับไปดูต้นกำเนิดแห่งสายเลือดของนักไสยเวท นักไสยเวททุกคนต่างมีบรรพบุรุษคนเดียวกัน เป็นผู้ให้กำเนิดสายเลือด นี้มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตามยุคสมัย แต่ชื่อที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือ บาบา ยากา บรรพบุรุษของชนเผ่านักไสยเวทอาศัยอยู่นอกเขตความศิวิไลซ์ในสังคมสมัยนั้น พวกเขาฝึกฝนมนต์ดำและศาสตร์แห่งวิญญาณ พวกเขาพบว่าอารมณ์ของมนุษย์และการกระทำ ที่กระตุ้นอารมณ์เหล่านั้นเป็นจุดกำเนิดของมิติแห่งเงา พฤติกรรมต่างๆของนักไสยเวททำให้พวกเขาสามารถสื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ความรู้เลวร้ายเหล่านี้ทำให้พวกเขา ทั้งเป็นที่หวาดกลัวและเป็นที่เคารพและเป็นอะไรอะ และเป็นศพประมาทไปพร้อมๆกันนะ เวลาผ่านไปหลายศตวรรษ การที่พวกเขายังคงติดต่อกับสิ่งที่มาจากเงามืดทำให้เลือดของพวกเขาเปลี่ยนไปพวกเขากลายเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจนักไสยเวทจึงกลายเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์และผู้กล้า มีชื่อเสียงที่มีชื่อเสียง และเป็นผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติอีกด้วยโอเค จากความหวาดกลัวก็กลายเป็นที่เคารพนับถือเหมือนหมอดูไง อันนี้ก็คือตันแล้วเอ๊ะมันไปได้นี่ ไม่ได้เหรอ เราจำได้ว่าร้านเบเกอรี่มันล็อกอะ เอ้ยไม่ใช่ ร้านนี้เนี่ยบอกต็อกบกกีอะ เดินตรงไปเป็นร้านบ็อกต็อกบกกี ซึ่งมันล็อกค่ะทุกคนอุ๊ย เนี่ยชั้นสองมันล็อกอะ ใช่ไหมประตูล็อกเอาไว้มันน่าจะมีคนจะอยู่แถว นี้บ้างแหละแถวนี้เหรอ นี่ปะอ๋อโอเค อันนี้อ่านแล้วโอเคไหมกุญแจ ภาพนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับกุญแจหรือเปล่านะ ร้านอะไรอ่ะร้านซาลาเปาเหรอไอ้สี่จุด แล้วก็กุญแจอยู่ตรงเสา ร้านอะไรวะ มีร้านเบเกอรี่ ร้านซักรีดเป็นร้านขนมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ นี่ไงร้านขายขนมพื้นเมืองนี่ไงมีร้านซาลาเปาตรงนี้อยู่ข้างหน้าร้านต๊อกบกกีโอเค อย่ามีอะไรมาดักนะเราต้องโดบกาแฟไปเลยปะวะ นี่ปะ ข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ย ไปไหนก็ไป ตรงนี้ไปไหนลงไปข้างล่างแล้วพี่เขาต้องการอะไรกับเราอ่ะ เราควรจะโดบกาแฟไว้เลยดีไหมเนี่ย เผื่อวิ่ง ไปได้ไหม นี่ปะ เฮ้ยเสาไหนวะ ก็เสานี้ไม่ใช่หรอ อุ้ยโดนจนได้ ไม่ใช่เสานี้หรอ อ๋อเราต้องย่อหลบใช่ไหมโดนไปดอกหนึ่งแล้วเดี๋ยวงับไปเลยก็ได้มั้งเงียบๆน้องกรี๊ดซะดังใช่ ขนมโอฮานาอ่ะกินไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ซื้อ อ๋อกุญแจอยู่นี่โอเคเจอแล้วคุณได้กุญแจร้านขายของแล้วอุ๊ยอะไร เฮ้ยไอ้ลุง อุ๊ยไอ้ลุงแม่ง เอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โห โดนไป2 ดอกเลยนะลุง อุ้ยอย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก มา เอ้ยเดี๋ยว กดผิด เชี่ยกดผิด เฮ้ยต้องออกก่อนเหรอ แป๊บนึงนะอันนี้2ใช่ไหม สวยแล้วไง โอเค เดี๋ยวกลับมาไป save ก่อนได้ไหม อุ้ยเมื่อกี้กดผิดอ่ะเมื่อกี้ save อันนี้ save ช่อง4มีกดผิดแล้วลุงโดดหนีไปเลยโอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยต้องโดบกาแฟไว้หรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา โดบกาแฟไว้เลยก็ได้ค่ะ วิ่งแบบ energy เยอะ อันนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ทางเชื่อมใช่ไหม โอเคคุณได้รับกระดาษที่ถูกฉีกขาดแล้ว ผู้จดบันทึก จากสถาบันเซวาผู้จดบันทึกคือเฉดที่ถูกผูกพันไว้กับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งพวกเขาถูกสั่งให้จดบันทึกทิ้งความคิดและคำพูดของผู้คนในโลกแห่งความเป็นจริงต่างจากเฉดตนอื่นๆ มันเป็นเรื่องราวธรรมชาติที่ผู้จดบันทึกจะรับฟังข้อมูลต่างๆไม่ว่าเรื่องเหล่านั้นจะ มีความสำคัญหรือไม่ก็ตามโดยข้อความที่พวกเขาบันทึกลงไปนั้นส่วนมากจะเป็นข้อความที่เป็นความคิดหรือคำพูดในแง่ลบทุกข้อความที่พวกเขาจดบันทึกลง ไปจะไม่มีความคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย บันทึกของพวกเขามักจะอยู่ในรูปแบบกระดาษโน้ตกระดาษโพสต์อิทหรือแม้กระทั่งข้อความที่ถูกเขียนอยู่บนกำแพง ซึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะมีพฤติกรรมที่ชัดเจนแต่มันก็ยังยากที่จะคาดเดาอะไรเกี่ยวกับพวกเขาหากมีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยหรือสนทนากับผู้จดบันทึกก็พึงกระทำด้วยความระมัดระวังคือคุยได้แหละแต่ก็ต้องระวังนะเพราะก็จะไม่เฉดอยู่ดี อันนี้คืออะไรอะ Wi-Fi อะไรเนี่ย ฮะ สวิตช์ดูเหมือนจะทำให้อะไรบางอย่างทำงานแต่คุณกลับมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในบริเวณที่คุณอยู่ เชื่อม Wi-Fi ทำไมฮะสวิตช์อันนี้เอาไปทำอะไรกันแน่นะนั่นดิ อ้าวแล้วเรามาไหนเนี่ย เราต้องไปไหนอะ เราก็มาถูกแล้วนี่ เราก็ต้องมาที่ร้านต๊อกบกกีไง ถึงจะไปเคหะพันธ์ได้เอ้า ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ อุ้ยอย่าอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลย โอเคนี่สินะ เราอยู่ตรงไหนของโลกแล้วนี่ไงร้านเคมีภัณฑ์ อันนี้แอบได้โอ้โหมีอะไรเนี่ย ร้านเคมีภัณฑ์ทำไมมีอันนี้วะ อุปกรณ์ล่าสัตว์ที่มีอยู่หลายชนิด อุ้ยเดี๋ยว ไปมา ไอ้ลุงมันมาปะวะ ลุงตามมาอยู่อะ อะไรลุง ออกหน้างั้นอะ ดับไฟแช็กเดินก่อน อ่านก่อนนะลุงอุปกรณ์ล่าสัตว์ที่มีอยู่หลายชนิดของที่นี่แสดงให้ถึงความชื่นชอบของเจ้าของร้านที่มีต่องานอดิเรกของเขาจะไม่กล้าแม้แต่จะลองแตะกับดักพวกนี้ดูด้วยซ้ำ เอ้ยมีโต๊ะครับ ดูเหมือนเจ้าของร้านจะใช้โต๊ะนี้ในการทำกับดักสำหรับล่าสัตว์ฉันควรลองทำกับดักดูบ้างดีไหมนะ เซฟก่อนเลยจ้า เราเดินแบบเงียบๆได้ไหมอะ ตรงนี้ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อตรงนี้มันตันใช่ปะ อ๋อ มีแง้ว โอเคร้านเคมีภัณฑ์ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้ยโหตกใจหมดลุง ดูเหมือนว่าเขากำลังทำงานที่เกี่ยวกับพิมพ์เขียวอยู่ เธอเข้ามาได้อย่างนี้ได้ยังไงกันอะ บอกเขาว่าคุณจำเขาได้ ถามเขาสิขอโทษนะคะคุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะไม่ใช่ธุระอะไรของเธอนี่ทีนี้ก็ตอบคำถามของฉันไม่ได้แล้ว บอกเขาว่าเขาจำคุณได้ คืออ๋อคือฟีลเหมือนมาบ่อยอะไรอย่างนี้เหรออะ หนูว่าหนูเคยเห็นคุณจากที่ไหนสักที่นะคะ What ร้านอาหารเดียว นี่ไงเขาทำงานให้ร้านเคมีภัณฑ์ตอบมั่วๆไป ไม่ใช่ว่าคุณทำงานที่ร้านเคมีภัณฑ์อยู่แถวนี้หรอกเหรอคะเธอรู้จักด้วยเหรอใช่แล้วมันเป็นร้านเคหะภัณฑ์ที่ดีที่สุดในเมืองเลยล่ะ <laughs> อ๋อเชนวิศวกรโอเคโอ้ต้องมีการตอบแบบแยบยลนิดนึง หนูเคยไปร้านนั่น ครั้งหนึ่งตอนนี้คอมพิวเตอร์หนูพังนะคะร้านเคมีภัณฑ์เกี่ยวอะไรกับคอมพิวเตอร์วะ อ๋อเขาไม่ใช่วิศวกรทำงานอยู่ร้านเคมีภัณฑ์ ไม่ได้ไปด้วยกันเลย และเธอก็ไม่ได้กลับไปที่ร้านฉันอีกเพราะฉันซ่อมคอมพิวเตอร์ของเธออย่างดียังไงล่ะดีค่ะลุงไม่โกงคนแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ มันคือกับดักน่ะฉันต้องใช้มันการล่าหมีนักปรุงยาร้านขายยาที่นี่เขาขอให้ฉันจับหมีให้เขาตัวหนึ่งเธอรู้ไหมว่าตับหมีน่ะขายได้ราคาดีและใช่การล่าสัตว์มันคืองานอดิเรกของฉันฉันเคยเห็นอุปกรณ์ในร้านเคมีภัณฑ์อยู่สงสัยว่าเขาจะสอนอะไรที่เกี่ยวกับกับดักให้ฉันได้บ้างไหมนะ หนูทำกับดักขึ้นมาเองได้บ้างไหมคะหนูอยากลองทำดูน่ะ เธอเนี่ยนะคิดจะล่าหมีเหมือนกันเหรอมันผิดกฎหมายนะเธอรู้ใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละฉันน่ะเป็นข้อยกเว้น ไหนๆเธอก็สนใจเรื่องนี้แล้วฉันจะบอกให้ก็แล้วกันสิ่งที่เธอต้องใช้มีแค่เอ็นตกปลา กล่องตะปูแล้วก็กาวที่เหนียวเป็นพิเศษโอเคครับ เธอสามารถหาอุปกรณ์พวกนั้นประกอบกันเป็น อะไรอะ กาวาวเหรอ คาวาวตะปูได้คืออะไรวะ ส่วน การทำคาวาว ควัก <laughs> ประตูอ่ะง่ายมากเธอก็แค่เอามันวางลงพื้นเฉยๆตอนนี้ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหน เลี่ยงกับดักของเธอได้แล้วว่านั่นมันเจ๋งมากเลยค่ะขอบคุณนะคะหนูจะไปลองทำดูสักอัน เธอจะเริ่มจาก เอ็นตกปลาก่อนก็ได้นะแถวฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของร้านมีร้านอาหารทะเลตั้งอยู่เยอะแยะใช้จินตนาการของเธอคิดเอาสิ มีกล่องตะปูสำรองอยู่ที่ร้านของฉันเธอหยิบมันใช้ได้ตามสบายเลยถ้าเธอต้องการกาวที่เหนียวมากๆแล้วก็ ฉันมีแผ่นกาวดักหนูอยู่มันคือกาวประเภทเดียวกันกับที่เธอกำลังตามหาอยู่ ฉันเอามันให้เธอได้นะ แต่ฉันคิดว่าอย่างน้อยๆเธอก็ควรจะเอากับดักหนูอันอื่นมาแลกกับฉันแลกกับของฉัน มันหาไม่ยากหรอกลองไปแถวๆพวกหนูมันน่าจะออกมาหาอะไรกินดูสิ ถ้าเธอมีของครบทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่ก็ใช้โต๊ะคราฟในร้านเคพันของฉันได้เลยนะขอบคุณนะคะไว้เจอกันนะคะ โอเคครับได้เวลาช้อปปิ้ง กาแฟนี่ตัวดีเลยแล้วก็อันนี้2ค่าพลังชีวิตเต็มแล้วเอานี้แล้วกัน ประมาณนี้เหลือช่องมาหน่อยเก็บของโอเคมีตู้คาราโอเกะด้วย มีโน้ตสื่ออ่านหน่อยครับผม ผู้มีศรัทธาเดียวกันโดยจางมี่ ตอนที่ฉันอายุ12อาจารย์ของฉันได้บอกความจริงถึงเหตุผลที่ฉันต้องฝึกฝนการเป็นนักไสยเวทเธอบอกว่า เหล่านักไสยเวทได้ทำการปกป้องเกาหลีจากพลังชั่วร้ายมาตั้งแต่สมัยโบราณมีคนแบบเราอยู่ทั่วโลกคนที่แบกรับภาระที่คล้ายกันกับเรา ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าอินนู ฮิต แห่ง阿拉สกาจนไปถึงชนเผ่าโบโบ ฮีซาแห่งบอร์เนียวเหนือ พวกเราที่เกิดท่ามกลางผู้ที่มีศรัทธาเดียวกันมีหน้าที่ที่จะต้องสู้รบ ในสงครามที่ไม่มีวันรู้จบกับสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่พยายามจะบุกรุกเข้ามาในโลกของเราในอดีตคนเขาลองต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านและความรุนแรงมากมายจากผู้ที่ไม่เข้าใจในวิถีของเรา มันทำให้เราจำเป็นต้องต่อสู้อยู่ในเงามืดเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้ที่ไม่รู้แจ้งว่านั่นเองที่ฉันเข้าใจถึงภาระความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง มันเป็นหน้าที่ที่ฉันจะต้องปกป้องกันไม่ให้เกิดพิธีบูชายันโลหิตและหยุดยั้งซิสเตอร์ผู้ชั่วร้าย เพื่อไม่ให้เธอข้ามมายังโลกแห่งความเป็นจริง โอเค 28% เหรอ โอเค โอเค quest หลักนะคะ ตามหาสองวิญญาณ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมก็คือหา ควากประตู <laughs> ควากตะปู หากล่องประตู หาเอ็นตกปลาแล้วก็กับดักหนู เรากินกาแฟไปเลยได้ไหมอ่ะ ซื้อไปอีกอันแล้วกันนะกาแฟอ่ะ นั่นแหละ เผื่อไว้ โอเคครับ คุณลุง ชั้นเคหะพันเหรอ เพราะว่ามันมีใช่ไหม เคหะพัน ใต้ร้านเคหะพัน อันนี้ก็ยังไปไม่ได้ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ในร้านเลยนะ เราซื้อก่อนได้ไหม ไม่เก็บแล้วกันมีอยู่ อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย ทำไม ผิดพิษเยอะจัง มีแอบใต้นี้เหรอ แล้วก็มีอันนี้ อุ้ย ทำไมเขาแจกเยอะแปลกๆ นี่มันใช่โสมที่ฉันกำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะ มันมีลักษณะตรงกับคำอธิบาย ฉันควรเอามันไปกลับไปให้คุณโทเกบีนะ คุณได้โสมวิญญาณแล้ว เก็บไว้ในไหนเอ่ย อันนี้คือกุญแจร้านขายของ กุญแจดอกนี้ทำให้คุณสามารถเข้าร้านขายของบางร้านในตลาดโทแกบีได้ กับโสมวิญญาณ สมหายากเป็นวัตถุดิบสำคัญในการใช้ทำ พลาสมาโทนิก แล้วต้องกลับไปที่ร้านนี่ใช่ไหม เคมีพัน มาอยู่ใต้ร้านแล้วก็มีร้านซีฟู้ด แล้วก็ต้องไปที่มีหนูเยอะ ที่มีหนูเยอะก็น่าจะเป็นร้านเบเกอรี่หรือเปล่า เรากินไว้หน่อยก็ดีนะ ไหนว่าร้านเคมีพัน ใต้ร้านเขานี่ใช่ไหม ร้านเคมีพันโอเค ควักตะปู งอตะปูแล้วเอาคว้างเข้ากับ คล้องเข้าด้วยกันเพื่อสร้างตัวควัก ใช้ลวดมัดตะปูเพิ่มความแข็งแรงแล้วจึงทา อะไรนะ ทาควักตะปูด้วยกาวที่มีความเหนียวเป็นพิเศษ ผูกควักตะปูระหว่างโคนของต้นไม้หลายๆต้น แล้วจึงไล่เหยื่อของคุณใส่ ทางที่วางกับดักไว้มันจะติดกับดักและบาดเจ็บทำให้พวกเราสามารถไล่ล่ามันได้ง่ายขึ้น อันนี้คือโต๊ะคราฟไม่มีอะไร นี่ปะ ฉันเคยเหยียบตะปูมาครั้งหนึ่งตอน7 ขวบ ฉันอาจจะได้ใช้มันทีหลังก็ได้คุณได้กล่องตะปูแล้ว แล้วก็ต้องไปที่ร้าน มีร้านเบเกอรี่ โอเค เราต้องกลับออกไปใช่ไหม ตรงนี้เราอยู่ที่ออกทางเดินใต้ดินแล้ว อันนี้ไม่มีที่ อุ๊ยเกือบ อันนี้ตัน เอ๊ะ ตรงนี้ไปไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นร้าน เดี๋ยวเซฟนี้ก่อนแล้วกันนาทีหนึ่ง กาแฟภาคนี้หมดไวมากเลยอะ อุ้ย ลุงมา เขาเดินไล่เราอะ ทำไมเขาไล่เราอะ โดนสิงใช่ไหมโดนอาจารย์โดนซิสเตอร์สิง ไปแล้วมั้ง อ้าวไม่มีกาแฟโห เวรกรรม เราต้องไปที่ ร้านซีฟู้ดเหรอ เบเกอรี่ก็น่าจะมีที่หนูเยอะๆใช่ไหม ทางนี้ไปไหนเอ่ย ทางนี้ออกลงไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปร้านเบเกอรี่ก่อนนะ อะไรเนี่ย ได้รับกับดักหนูแล้วฉันควรระวังไม่ให้ถูกมันหนีบนิ้วเข้า โอเคครับ เดี๋ยวเราดบกาแฟไว้เลยแล้วกันนะ นี่เราก็จะเหลือลงไปที่ ร้านซีฟู้ดข้างหน้านี้ลงไปตรงกลาง อะไรเนี่ยมันเกิดหลุมยุบกับถนนตัวนี้นะทางเดินมันยุบลงไปทั้งเส้นเลยฉันมองไม่เห็นก้นหลุมเลยด้วยซ้ำฉันต้องหาทางอื่นที่จะพอจะเดินอ้อมมันไปได้เอ้าเวยเอ้ย ไปไหนล่ะโอ้โห มันมีทางเบเกอรี่อยู่ใช่ไหม ทางนี้แทน นี่ไง ขอซนดูหน่อยนะครับ มันจะหมดอีกแล้วอะ energy เนี่ย หน้ากระดาษได้ถูกฉีกขาด โอเค จุดเริ่มต้นแห่งการดิ้นรนโดยจางมี จักรวรรดิเกิดการ จากวัฏจักรการเกิดขึ้นและสูญสลายไปของพวกเฉดที่มีพลังอำนาจเป็นเรื่องความสามารถ เป็นเรื่องสามารถคาดเดาได้เช่นเดียวกันกับกระแส น้ำที่มีขึ้นลง ทุกภูมิภาคของโลกล้วนมีสิ่งชั่วร้ายประจำพื้นที่ที่พวกเขา ต้องรับมือต่อกร เป็นเวลาหลายทศวรรษที่พวกเขาสร้างอำนาจและอิทธิพลความหวาดกลัวและเรื่องเล่าลือต่างๆในโลกแห่งความเป็นจริงเปรียบได้ดังเชื้อเพลิงที่ช่วยโหมให้เปลวไฟแห่งพลังอำนาจของพวกมันกล้าแกร่งขึ้นยิ่งขึ้น ไม่ช้าก็เร็ววิญญาณเหล่านั้นจะเคลื่อนออกจากเขตของตนเพื่อขยายอาณาเขตบริเวณโดยการกระจายรากไม้ปีศาจไปยังพื้นที่ใหม่ๆและเมื่อการยึดครองอาณาเขตต่างๆ ในเดอะโคม่าไม่สามารถเติมเต็มความกระหายของพวกมันได้อีกต่อไปเป้าหมายของพวกมันจึงถูกเปลี่ยนเป็นโลกแห่งความเป็นจริง เป็นเรื่องปกติที่วิญญาณต่ำต้อยจะหาวิธีเข้ามายังโลกของเราพวกเรามักจะขับไล่มันกลับไปยังโลกของมันด้วยวิธีกรรมง่ายๆ ตรงข้ามกับการต่อสู้กับเฉดซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆพวกมันมีพลังอำนาจอันตรายพอๆกับ วิกฤตการณ์โลกในอดีต ตอนนี้ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ฉันจะจบความทะเยอทะยานนั้นด้วยการใช้กริชพระจันทร์สังหารมันเอง โอเค เราไม่มี energy แล้วอะ ออกมาตรงนี้ เฮ้ย ลุงแม่งอยู่นี่ แม่งดักเว้ย อย่าลุง โอ้ อย่าไป อุ้ย เสียงลุงย่ำน่ากลัวมากอะ ไปแล้วออกซ้ายไปแล้วไอออกขวาไปแล้ว โอเคร้านซักรีด เราต้องไปตรงไปลงมา ไปที่ร้านขายอาหารซีฟู้ดเอ้า เมื่อกี้ไม่เห็น โอเคนี่อีกเอกสารรัวๆเลย ล่าเงาบันทึกจากสถาบันเซวาตราบใดที่มีแสงสว่างก็ย่อมมีเงา เฉดก็เช่นเดียวกันกับกันในเดอะโคม่าร่างเงาคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการหลอมรวมกันของความคิดจากจิตใต้สำนึกยิ่งจิตวิญญาณของบุคคล นั้นทรงพลังมากเท่าไหร่ร่างเงาของพวกเขาก็ยิ่งแจ่มชัดมากขึ้นเท่านั้นพวกเราเรียกร่างเงาพวกนี้ว่าเงาสงบ พวกเขาจะแสดงอารมณ์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ของบุคคล นั้นในโลกแห่งความเป็นจริงในทางตรงกันข้ามผู้มีจิตใจอ่อนแอและสร้าง ร่างเงาที่เรียกว่าเงาวิปลาสสิ่งชั่วร้ายที่จะโจมตีทุกสิ่งที่มันเห็น พวกมันทำตามความต้องการพื้นฐานของพวกมันร่างเงาบางตนก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากมนุษย์แต่พวกเขามี ตัวตนขึ้นมาจากการรวมของเรื่องเล่าหรือข่าวลือที่ทรงพลัง ไม่เห็นลุงนะเมื่อกี้ เธอต้องการซักแห้งอะไรไหมแม้แต่คราบเลือดเราก็ซักออกนะ ไม่ละค่ะ โอ้ โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ตรงไปตรงนี้ โอเค นี่ปะ นี่ใช่ไหมร้านซีฟู้ด ใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่ะไม่เป็นไรหนูไม่ค่อยหิว อันนี้คือร้านร้านซีฟู้ดโอเค เฮ้ยอะไรลุงไม่ตามเหรอ โอ้โหลุงไม่ตามข้างหลัง กดดีๆนะ ซาวลุงมา ใช่ไหมเนี่ย ไม่มาออกนะ นี่ไงโอเคเดี๋ยว save ตรงนี้แป๊บนึง อ้าวเดี๋ยวสิ bug อะไรวะ โอเค อ๋อมันต้องเปิดไฟฉายใช่ไหม เอ็นเบ็ดตกปลาเส้นนี้ดูแข็งแรงนี่นะบางทีฉันอาจจะใช้มันผูกกับอะไรก็ได้คุณได้รับเอ็นเบ็ดตกปลาแล้วโอเคครับ save ไว้สักทีสิ กันเหนียว อย่า bug นะอย่าเพิ่ง bug ตอนนี้เด้อ โอเคเราจะต้องกลับขึ้นไปทางเดิม ไม่สิเราตรงไปเลยตรงนี้ก็ได้ไปร้านเสื้อผ้าเลยแล้วก็ไปโผล่ร้านต๊อกบกกีตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องอ้อมฝั่งนู้น ตรงไปตรงไปตรงไปไปทางแยกโอเค แต่ลุงแม่งอยู่ข้างหน้านี่หว่า มีตู้ไหมอ่ะ เราอยากได้ตู้อ่ะ เออนี่ไงมีตู้ขายน้ำไม่ใช่เหรอ โอ้ขอบพระคุณครับขอไม่มีอีกแล้ว มีไหมไม่มีเหรอ ไม่มีตู้ซื้อกาแฟอ่ะ เดี๋ยวจะค่อยเดินแล้วกันนะ โอเคไปข้างหน้าแล้วก็ไปร้านขายเสื้อ ลุงแม่งไล่หวดเราทุกคน อันนี้ล่ะ ล็อก โอเคร้านขายผ้าอยู่ข้างหน้า ผ้าเอาไปหน่อยก็แล้วกัน อันนี้ไม่มีอะไรให้ อ๋อมันต้องเป็นซอยข้างหน้านี้โอเค อันนี้เรามีกุญแจยัง ไม่ได้ล็อกอยู่ เฮ้ย โอ้โหเรียกลงแม่งเดินตึ้งตั้งตึ้งตั้งเลย โอ้ ระทึกเหมือนกันนะเนี่ย part นี้ ออกยังลุง ลุงคะ หนู save ไปก่อนนะคะลุง โอเค save ไปก่อนนะคะผม โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบ The Coma 2 Vicious Sister part ที่ 6 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนมาดูกันว่า part ต่อไปเราจะได้ไปถึงไหนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะฝันดีค่ะ